เธอรู้อะไรบ้างไหม ทุกครั้งเวลาที่เธอเดินเข้ามาใกล้ๆเหมือนว่าใจฉันจะหลุดเหมือนเวลาหยุดเดินจากนี้ไป เธอรู้อะไรบ้างไหม ทุกครั้งที่เราใกล้กันฉันก็ลืมว่าหายใจ เหมือนอะไรที่เป็นอยู่บนโลกที่มีอยู่ก็ดู ว่าหายไป จากหนึ่งคนที่เคว้งคว้างอยู่ในโลกที่อ้างว้างแค่มีเธอข้างๆความเหงาก็เลือนลางและจางหายไปทุกทีช่วยอยู่ตรงนี้นานๆได้ไหมขอให้เธอเข้าใจ ว่าชอบเวลาที่เราได้ใกล้กัน เมื่อระยะมันได้ เหมือนมันได้ใกล้เธอที่ไรว่าใจมันสั่นโปรดอยู่ตรงนี้นานๆอีกนิดในระยะประชิดอีกนิดให้ใจเรานั้นได้ตรงกันแค่เรานั้นได้ใกล้ ให้มันได้เป็นช่วงเวลาของเธอกับฉัน ยิ่งใกล้กันมากแค่ไหน ยิ่งเหมือนว่าในโลกนี้มีแค่เราเพียงสองคน ยิ่งได้ชิดกันเท่าไรช่องว่างของหัวใจก็ดู ว่าน้อยลงจากหนึ่งคนที่เคว้งคว้างอยู่ในโลกที่อ้างว้างแค่มีเธอข้างๆความเหงาก็เลือนลางและจางหายไปทุกทีช่วยอยู่ตรงนี้นานๆได้ไหมขอให้เธอเข้าใจว่า
นะคะถ่ายแฟชั่นวันนี้
ได้ใกล้กัน
ก็ตื่นเต้นครับ
เมื่อระยะมันได้
ไหนตื่นเต้น ไม่เห็นตื่นเต้นเลยตัวเย็นเลยเนี่ยตัวเย็นเลย
ใช่ใช่
เธอที่ไรว่าใจมันสั่นโปรดอยู่ตรงนี้นานๆอีกนิดในระยะประชิดอีกนิดให้ใจเรานั้นได้ตรงกันแค่เรานั้นได้ใกล้ ให้มันได้เป็นช่วงเวลาของเธอกับฉัน ช่วยอยู่ตรงนี้นานๆได้ไหมขอให้เธอเข้าใจว่าชอบเวลาที่เราได้ใกล้กันเมื่อระยะมันได้ เหมือนมันได้ ใกล้เธอที่ไรว่าใจมันสั่นโโปรดอยู่ตรงนี้นานๆอีกนิดในระยะประชิดอีกนิดให้ใจเรานั้นได้ตรงกันแค่เรานั้นได้ใกล้ ให้มันได้ เป็นช่วงเวลาของเธอกับฉัน
พี่เขาไม่เห็นหนูหนูไม่ต้องเกรง แต่พี่เขาว่าเกรงพี่รู้ เหมือนเล่น
น้องก็เป็นคนน้องก็ไม่ใช่ขี้ ตีแม่งจับเงี้ยเหรอ
จับได้เนาะ
พร้อมนะคะ
ครับผม
speed พร้อม พร้อม
เอกหนึ่งคัด
ทำอยู่คนเดียวพร้อม
เดี๋ยวกิ๊กมาแนะนำชื่ออาหารแต่ละจานเลยดีกว่าค่ะ มาเริ่มนี่เลยค่ะ จานแรกนะคะ นั่นก็คือ Spicy Mexican Salad กับปลาดองและลูกมะกอกเขียว แป้งทอร์ติล่าสอดไส้ไก่บาร์บีคิว แครอทมะละกอและพริกอบ เนื้อปลากระพงขาวย่าง เสิร์ฟกับสลัดรวมมิตรข้าวผัด ซอสสามรสและเนยสมุนไพรค่ะ อาหารเยอะมากเลยทำยังไงกิ๊กจะทานหมดเนี่ย
เป็นไงครับรอพี่นานไหมครับ ขอปลาแล้วกันนะครับ
พี่ครั้งนี้